วันนี้เวลา 16:38 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินประจำปีพุทธศักราช 2562 ณ วัดบวรนิเวศวิหารเขตพระนครกรุงเทพมหานคร ในโอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาโดยเสด็จในการนี้ด้วย วัดบวรนิเวศวิหารเดิมชื่อว่าวัดใหม่เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรมหาวิหารสถาปนาขึ้นโดยสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาศักดิพลเสพกรมพระราชวังบวรสถานมงคลในรัชสมัยรัชกาลที่ 3 พระอุโบสถมีพระพุทธรูปสำคัญ2องค์เป็นพระประธานโดยพระประธานองค์ใหญ่คือพระสุวรรณเขตอัญเชิญมาจากวัดสัตพานจังหวัดเพชรบุรีและพระประธานที่ประดิษฐานอยู่ทางด้านหน้าพระสุวรรณเขตคือพระพุทธชินสีอัญเชิญมาจากวัดพระศรีรัตนมหาธาตุบรมหาวิหารจังหวัดพิษณุโลกที่ใต้ฐานพุทธบัลลังก์พระพุทธชินสีบรรจุพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วัดบวรนิเวศวิหารถือว่าเป็นวัดที่สำคัญเนื่องจากเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์หลายพระองค์ขณะทรงพระผนวดอีกทั้งเป็นที่ประทับของสมเด็จพระสังฆราชถึง4พระองค์คือสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์และสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรเจริญสุวัฒโนพระราชกรรมวาจาจารย์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเป็นที่ตั้งของมหามกุฏราชวิทยาลัยซึ่งเป็นสถาบันการศึกษาชั้นสูงของสงฆ์แห่งแรกในประเทศไทย ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินประจำปีพุทธศักราช 2562 ณ วัดเทพศิรินทราวาสเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานครในโอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาโดยเสด็จในการนี้ด้วยวัดเทพศิรินทราวาสเป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดราชวรวิหารซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นเมื่อปี 2419 เพื่อเฉลิมพระเกียรติ และถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินี ที่สวรรคตตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวอย่างทรงพระเยาว์ภายในมีสถาปัตยกรรมสำคัญได้แก่พระอุโบสถที่มีขนาดใหญ่และตกแต่งอย่างงดงามด้วยลายรดน้ำและซุ้มประตูหน้าต่างเพดานสลักรูปเครื่องราชอิสริยาภรณ์นอกจากนี้ยังเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปสำคัญหลายองค์ ในการวางแผนผังวัดเทพศิรินทราวาสนี้ ถือว่าเป็นแปลนที่เหมาะสม คือโรงเรียนอยู่ทางด้านตะวันออก หน้าวัด และเขตพุทธาวาสอยู่ส่วนกลาง และสุสานอยู่ด้านตะวันตก ดุจชีวิตคนซึ่งเดินตามดวงตะวัน เริ่มด้วยวัยเด็ก วัยกลางคน และปัจฉิมวัย ซึ่งไปสิ้นสุดที่สุสาน โดยสิ่งก่อสร้างที่เป็นที่รู้จักกันดี คือเมรุหลวงหน้าพลับพลาอิสริยาภรณ์